คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคุณชายธราธรซึ่งในวันนี้ยกกองมาถ่ายทำกันที่สนามบินโดยไปฉากที่เจมส์มาเจมส์จิรายุและบอมเดินทางกลับมาจากต่างประเทศโดยมีเกรซและโป๊ปมารอรับ และเนื่องจากเป็นสนามบินที่ไม่ได้เปิดใช้งานมานานแล้วอากาศภายในสนามบินจึงค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวเป็นอย่างมาก ไอ้ใช้พัดเนี่ยเจ๊พอเข้าใจ แต่ถึงขนาดเอาพาสปอร์ตและกระเป๋ามาพัดเนี่ย ถามจริงๆมันจะช่วยให้เย็นขึ้นมากเลยเหรอคะ คุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวสักแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้ส่งผลใดๆต่อทีมงานและนักแสดงเลย ยกเว้นเจมส์ จิรายุ ที่ดูมีอาการแปลกๆไป เจมส์คะ มันร้อนเกินไปใช่ไหมคะ เจมส์
ร้อนร้อนนี่มีไหมน้ำ ฉันจะเอามาอาบให้หายร้อน ร้อนร้อนใจมีไหมใคร มีน้ำใจช่วยปลอบฉันให้หายร้อน